เป็นสินค้าคู่ครัวไทยมานานสุดๆเลยค่ะสำหรับเด็กสมบูรณ์ และแน่นอนว่าดังขนาดนี้อาณาจักรก็ต้องไม่ธรรมดาอยู่แล้ว ว่ากันว่ามูลค่า แปดร้อย ล้าน เรื่องนี้คุณท็อปวสุพลทายาทเด็กสมบูรณ์มาตอบให้เองค่ะ โดยเริ่มจากที่ตั้งออฟฟิศแถวสาทรราคาก็ไม่เท่าไหร่แค่ หกร้อยห้าสิบ ล้านบาท ต่อไปเป็นเด็กสมบูรณ์ช็อป ค่าก่อสร้างไม่รวมตกแต่งอยู่ที่ หนึ่ง ล้านบาท ภายในมีทั้งสินค้ารวมไปถึงไอติมซีอิ๊วดำอันเลื่องลืออีกด้วย ไปกันต่อที่ตัวออฟฟิศค่ะ แบ่งเป็นอาคาร A และ B แต่ละอาคารถูกตกแต่งสวยงามน่าใช้ โดยออฟฟิศตึก A มีมูลค่า แปดสิบห้า ล้านบาท ส่วนตึก B อยู่ที่ เจ็ดสิบห้า ล้านบาท ซึ่งห้องประชุมที่นี่ก็ไม่ธรรมดาค่ะ มีทั้งหมด สาม สไตล์ เริ่มที่สไตล์ญี่ปุ่นมูลค่า หนึ่ง ล้านบาท เหมือนยกภูเขาไฟฟูจิมาที่นี่เลยค่ะ ต่อไปเป็นสไตล์ทัชมาฮาลสุดโออามูลค่า สี่ ล้านบาท ให้ feel เดินอยู่ในสถานที่จริง และสุดท้ายห้องประชุมสไตล์ราชวงศ์มูลค่า สาม ล้านบาท แต่ยังไม่หมดแค่นี้นะคะ เพราะยังมีห้องแกรนด์ไดมอนด์มูลค่า เจ็ด ล้าน ถ้าคิดรวมๆแล้วมูลค่าออฟฟิศทั้งหมดจะอยู่ที่ แปดร้อยยี่สิบหก ล้านบาท อือหือ ยิ่งใหญ่สมกับที่อยู่มานานจริงๆค่ะ